ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาวันนี้นะคะจะมา เปลี่ยนซิปยาวค่ะซิปยาวชุดแสกนะคะ อันนี้ของเก่าลอกออกมา เตรียมเส้นใหม่ใส่คืนแล้วค่ะ นี่นะคะ ลักษณะซิปซ่อน ชำรุดเขาจะแยกชิ้นนะคะ ปกติเขาจะติดกันอย่างนี้อยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือจะเตรียมใส่เนี่ยค่ะ เขาจะไม่แยกอย่างนี้นะคะ มาค่ะช่างซ่าจะมา ทำเข้าให้ค่ะ แล้วก็ เอาเอวเข้า ให้เด็กวัยรุ่นค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะ เป็นเกล็ดนะคะ มันก็คล้ายๆกับ กระโปรงนักเรียนแหละ แต่ว่าจะมาสอนเทคนิคการเอาเข้าอีกสไตล์หนึ่งนะคะ เพราะว่ากระโปรงแบบเป็นเกล็ดค่ะ มาเลย lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ ระหว่างสองจุดนี้ให้อยู่ปริมาณเดียวกันนะคะ ให้หัวซิปอยู่ปริมาณเดียวกันค่ะ วางผ้าเฉยๆนะคะ อย่าดึงผ้านะคะ วางผ้าตามเนื้อผ้าธรรมดานะคะ ตรงนี้ไม่ถูกค่ะ ตรงนี้ไม่เสมอกันค่ะ ถ้าตรงนี้หย่อนไม่ได้นะคะ เนี่ยคือผ้าเขาไม่เสมอกัน ถ้าตรงนี้หย่อนต้องใส่ใหม่นะคะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ ใส่ซิปซ่อนให้ชุด แสกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาเปลี่ยนในนี้นะคะ ใส่ซิปยาวอะค่ะ ถ้าเราเย็บไม่ตรงผ้าจะย่นล่างย่นข้างล่างนะคะ เป็นเหตุให้เราต้อง แก้ไขให้ตรงนะคะ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเราก็อันนี้คือปีกคอเสื้อเราก็มาเย็บติดให้ภาพสภาพเดิมนะคะ อันนี้คือปีกคอเสื้อ ที่เราแกะออกตอนล้อซิปอะค่ะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมอะค่ะ ฝั่งนี้ด้วย เนี่ยค่ะ ปีกคอเสื้อเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ให้เราเย็บคืนอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาดูว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้เขาจะตรงกันตรงไหน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กลับออกมา เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ตรงกันเราก็ขยับซ้ายขยับบนให้เท่ากันนะคะ ตรงหัวซิปอะ บิด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลูด เนี่ยค่ะ ให้เท่ากันนะคะ สังเกตตรงเนี้ย เนี่ยตรงหัวเนี่ยให้เท่ากันนะคะ แล้วตรงไหนเราเย็บไม่ดีไม่เหมือนเดิมเราก็แก้ไขให้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนตรงที่เรา แกะออกอะ คืนสภาพให้น้องเขาเหมือนเดิมเลยค่ะ ตรงไหนที่เราเย็บไม่เหมือนเดิมก็พยายามให้เหมือนเดิมนะคะ ก็เก็บที่ได้ที่เราล้ออันเดิมออกนะคะ เนี่ยเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ทีสเกิร์ตนะคะ ทีสเกิร์ตที่เป็นเกล็ดนะคะ ทีสเกิร์ตที่เป็นเกล็ดเราก็จะมา เอาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้คือฝั่งซิป อันนี้เราจะมาเอาตะเข็บข้างๆนะคะ มาค่ะ เอาฝั่งตรงกันข้ามกับซิปนะคะ เราจะเอาเข้า2นิ้วนะคะ กระโปรงตัวนี้ เราก็จะเลาะหัวออกเลยค่ะ เลาะเฉพาะจุดนะคะ จุดที่เราจะเอาออกนี่แหละ ถ้าเยอะก็ต้องไล่เกล็ดนะคะ อันนี้2นิ้วก็ไม่เยอะไม่ต้องไปไล่เกล็ดนะคะ ซ้ายขวาข้างละนิ้วก็พอค่ะ อยู่ที่ขนาดนะคะ แต่ถ้าเยอะจริงๆต้องไล่เกล็ดให้รีบลงอะค่ะ เนี่ย สมมุติว่าช่างซ่าข้างละนิ้ว อันข้างนี้นิ้ว ข้างนี้นิ้ว นะคะ ก็คือ2นิ้วของช่างซ่านะ สองนิ้ว ก็ข้างละนิ้วแล้วนะคะ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้างละนิ้วแล้วนะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราตัดออกเลยนะคะ ตัดนิ้วหนึ่ง <laughs> เขาคงเหนื่อยแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งเหนื่อยเลย โอ้ ลืมล็อกไอ้นี่ อย่าเพิ่งเหนื่อยเลยแม่ก็จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ บึ๊บ อ๋อ ยางเขียวๆนี่มันออกจากวงไอ้นี่ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกนะคะ ที่เราเอาออกเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมคะ เอาข้างนี้ออกเนี่ยค่ะ ตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องดูว่าเนื้อกระโปรงเราเหลือเยอะ เสร็จแล้วเราไปโพ้งค่ะ เกี่ยวกับได้ เนี่ยค่ะ ไปโพ้งริม โพ้งริมเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบหัวเท่าที่เราจำนวนจะเข้านะคะ เนี่ย มึบ เนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ กลับออกมา แล้วก็มาดูขนาดที่เราจะเอาเข้าข้างละนิ้ว เท่ากับเมื่อกี้ผ้าตัวเราเอาเข้าข้างละนิ้ว เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ หลังเอาเข้าข้างละนิ้วนะคะ เหมือนที่เราเอาเข้าอ่ะ เอวโมเดลเราเท่าไหร่เราก็เอาเข้าเท่านั้น เนี่ยค่ะ ข้างละนิ้วเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะแบนตะเข็บนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เย็บคืนเลยค่ะ อันนี้ได้ขอให้เป็นด้ายเขียวด้ายขาว สีด้ายก็สำคัญนะคะ อย่าทำสีด้ายเลอะนะคะ ด้ายของเขาสีอะไรก็ไปกับเขาเลยนะคะ พอดีได้สีครีมช่างซาก็เลยจะใช้สีครีม เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเอาเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย มันจะรับกันกับตัวผ้าที่เราเอาเข้าอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะรับกันพอดีเลย แล้วเราก็เย็บติดเลยทีเนี้ย เรียบร้อย ก็จะเข้าหุ่นโมเดลเราเป๊ะเลยค่ะ เล็บนี่ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย จะเอาชุดไหนดีคะ <laughs> มีแต่ชุดวัยรุ่น เนี่ยค่ะ เอวโมเดลของเรา24เนี่ยค่ะ มืดไปปะ เนี่ยค่ะ เรา24มันมา26แล้วก็เอาเข้าข้างละนิ้วนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าให้เราเลือกฝั่ง ข้างๆนะคะ ไปโพ้งริม ฝั่งข้างๆ อันนี้ฝั่งซิป อันนี้ฝั่งข้างๆค่ะ ถ้านิ้วหนึ่งก็ขอให้เป็น ถ้า2นิ้วก็ข้างละนิ้วก็ตัดตรงมาเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ย นี่รอยช่างซ่าเอาเก็บเข้า เมื่อกี้เนี่ย มันจะรับกับเส้นนี้เลย เนี่ยแหละค่ะ วิธีเอาทีสเกิร์ตเข้าให้เด็กวัยรุ่นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันซิปยาว ถ้าเราแกะ เนี่ยค่ะซิปยาว แต่ถ้าสมมุติว่ามุมตรงนี้ถ้าไม่เท่ากันต้องทำให้เท่ากันนะคะ เวลาเราหักมุม ข้างในเป็นยังไงเย็บคืนเลยนะคะ เย็บคืนสภาพเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะสร้างขั้นตอนของช่างซ่าเย็บอ่ะ ขึ้นซิปมาแล้ว แล้วอันนี้ก็กลับออกไปนะคะ แล้วก็เย็บมาแล้วก็ค่อยกลับผ้ามาใหม่นะคะ หมายถึงด้านหลังของเขาคือ ถ้ามือใหม่นะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจให้ก่อนที่จะเลาะอุปกรณ์จะแก้ไขเนี่ยให้ดูก่อนนะคะว่า ให้ดูก่อนนะคะว่าเขาเย็บก่อนเย็บหลังเป็นยังไง before after จำเอาอะค่ะ แล้วเราก็คืนรูปให้เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็การถ่ายซิปนะคะ ทุกครั้งมันจะมีเศษด้ายเศษอะไรก็ค่อยๆหยิบเอาออกให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ตรงไหนมันไม่ตรงไม่อะไร อันนี้ก็ไปมุมตรงนี้ก็รีดลงหน่อยนึงค่ะ ใส่ใหม่ใส่เก่านี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ขอบคุณกับ งานที่บอกนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ แบ่งปันเช่นกันค่ะ